ราชมงคลพระนคร กล่าววัตถุประสงค์ของโครงการขอเชิญครับ
เรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ วัชระโพธิสร อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กรรมการตลาดน้ำวัดสะพาน คณาจารย์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ดิฉัน นางสาววรัญชยาพงษ์หิรัน ตัวแทนนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ วัชระโพธิสร อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และคุณผจงศักดิ์เลี้ยวเรียน กรรมการตลาดน้ำวัดสะพาน ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ก่อนอื่น ดิฉันขอรายงานความเป็นมาของการจัดโครงการในวันนี้ ให้ทราบดังนี้ โครงการฟื้นฟูตลาดน้ำวัดสะพาน เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน ผ่านการทำขนมไทย และอาหารพื้นบ้าน เป็นโครงการที่นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการ ได้จัดทำขึ้นตามกระบวนการเรียนการสอน รายวิชา การบริหารโครงการ ซึ่งอาจารย์ผู้สอนได้มอบหมายให้นักศึกษาได้เรียนรู้กระบวนการของการบริหารโครงการ ตั้งแต่การเขียนโครงการ การบริหารโครงการ และการประเมินโครงการ โดยมีจุดมุ่งหมายให้นักศึกษานำองค์ความรู้มาช่วยพัฒนาชุมชนและสังคม ซึ่งครั้งนี้นักศึกษาได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมทั้งนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาถ่ายทอดความเป็นมาของชุมชน และพร้อมที่จะสืบสานวิถีชีวิตชาวบ้านให้คงอยู่ เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบทอดและอนุรักษ์ไว้สืบไป วัตถุประสงค์ เพื่อให้คนในชุมชนตลาดน้ำวัดสะพาน ได้เรียนรู้พร้อมทั้งอนุรักษ์ วิถีพื้นบ้าน ให้คงอยู่คู่กับตลาดน้ำวัดสะพานต่อไป เพื่อให้คนในชุมชนตลาดน้ำวัดสะพาน ถ่ายทอดวิธีการทำขนมและอาหารไทยพื้นบ้าน ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมตลาดน้ำวัดสะพาน สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากรองประธานตลาดน้ำวัดสะพาน กรรมการตลาดน้ำวัดสะพาน คณาจารย์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ปราชญ์ชาวบ้าน และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดโครงการครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชระโพธิสร อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และกรรมการตลาดน้ำวัดสะพาน ได้กล่าวเปิดโครงการ ฟื้นฟูตลาดน้ำวัดสะพาน เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน ผ่านการทำขนมไทยและอาหารพื้นบ้าน ในลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับ ในการเปิดการฟื้นฟูตลาดน้ำวัดสะพาน นะครับเพื่อเป็นการเรียนรู้วิถีชุมชน ผ่านการทำขนมไทยและอาหารพื้นบ้านนะครับ กับผมนายประจงศักดิ์เรียวเรียนนะครับ กรรมการตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์ ซึ่งได้เปิดทำการนะครับอบรมและ สอนให้กับทุกๆท่านที่ได้มาเที่ยวตลาดน้ำวัดสะพานในวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมนี้ นะครับณ ลานกิจกรรมตลาดน้ำวัดสะพาน นะครับอาเรียนท่านคณาจารย์มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รองประธานผู้เข้าร่วมโครงการทุกๆท่าน กับผมนายประจงศักดิ์เรียวเรียนนะครับกรรมการตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชระโพธิสร นะครับ รวมทั้งอาจารย์ศรีนาย คุณเนธราใส และคณาจารย์ทุกท่านอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ป้า
ราชมงคลพระนคร
ชิมขนมตรงนู้นใช่ไหม
ที่เชิญกับผมมาเป็นประธานเปิดโครงการฟื้นฟูตลาดน้ำวัดสะพาน เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนผ่านการทำขนมไทย และอาหารพื้นบ้าน ซึ่งเป็นโครงการควบ ควบคุมและร่วมมือระหว่างคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและตลาดน้ำวัดสะพาน จากการกล่าวรายงานของผู้จัดโครงการทราบว่าโครงการนี้จัดขึ้นตามกระบวนการเรียนรู้ การสอนในรายวิชาการบริหารโครงการ โดยมีจุดมุ่งหมายให้การ ศึกษานำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการเรียนในรายวิชานี้ไปจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาชุมชนต่างๆให้มีความรู้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในฐานะที่กระผมเป็นกรรมการตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สถาบันอุดมศึกษาได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเล็งเห็นความสำคัญของภูมิปัญญาชาวบ้าน และพร้อมจะสืบสานวิถีชีวิตพื้นบ้านให้คงอยู่เพื่อ ให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบทอดและอนุรักษ์ไว้สืบไป ทางตลาดน้ำวัดสะพานยินดีที่จะสนับสนุน การจัดการเรียนการสอนของนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ด้วยการจัดโครงการต่างๆร่วมกันในโอกาสต่อไปนี้ ท้ายนี้ก็ผมขออวยพรให้การจัดโครงการฟื้นฟูตลาดน้ำวัดสะพานเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนผ่านการทำขนมไทยและอาหารพื้นบ้านในวันนี้ จงสำเร็จลุล่วงตามความ ประสงค์ทุกประการเถิดขอบคุณมากครับ
และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชระโพธิสรกล่าวเปิดงานครับ
เรียนท่านรองประธานตลาดน้ำวัดสะพานนะครับ กรรมการตลาดน้ำวัดสะพาน คณาจารย์ นักศึกษาผู้ร่วมโครงการทุกท่าน ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานเปิดโครงการ ฟื้นฟูตลาดน้ำวัดสะพาน เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน ผ่านการทำขนมไทยและอาหารพื้นบ้าน ซึ่งนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นผู้จัดทำขึ้นในวันนี้นะครับ ตามรายงานของนักศึกษา ได้แจ้งว่าการจัดโครงการครั้งนี้เป็นโครงการที่นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการได้ทำขึ้น ตามกระบวนการเรียนการสอนในรายวิชาการบริหารโครงการ โดยเริ่มตั้งแต่การเขียนโครงการ การบริหารโครงการ และการประเมินโครงการ โดยมีจุดมุ่งหมายให้นักศึกษามีโอกาสฝึกประสบการณ์จริงในการจัดทำโครงการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งการจัดโครงการในวันนี้ สามารถสำเร็จสำเร็จลุล่วงมาได้ เพราะได้รับความ อนุเคราะห์เป็นอย่างดีจากท่านรองประธานตลาดน้ำวัดสะพาน กรรมการตลาดน้ำวัดสะพาน ทั้งด้านสถานที่และบุคลากร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้จัดโครงการร่วมกันอีกในโอกาสต่อไป อีกทั้งหวังว่าชุมชนตลาดน้ำวัดสะพานจะสามารถนำ ความรู้ ในครั้งนี้นะครับ ไปประยุกต์ต่อยอดการพัฒนาเพื่อให้เป็นตลาดน้ำที่มีความเข้มแข็งเป็นแบบอย่างให้กับตลาดน้ำอื่นๆต่อไป ท้ายนี้ขอขอบคุณท่านรองประธานตลาดน้ำวัดสะพาน กรรมการตลาดน้ำวัดสะพาน สมาชิกในชุมชนทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการในการจัดโครงการในครั้งนี้ และขอขอบคุณคณาจารย์ที่มาเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจในการจัดโครงการในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดโครงการฟื้นฟูตลาดน้ำวัดสะพานเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนผ่านการทำขนมขนมไทยและอาหารพื้นบ้านณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชระโพธิสรนะคะและคุณประจงศักดิ์เลี้ยวเรียนค่ะให้เกียรติเปิดโครงการนะคะฟื้นฟูตลาดน้ำวัดสะพานเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนผ่านขนมไทยและอาหารพื้นบ้านพร้อมกันค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
และลำดับต่อไปขอเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชระโพธิสรมอบของที่ระลึกให้กับคุณผจงศักดิ์เลี้ยวเรียนขอเรียนเชิญครับ
และลำดับต่อไปนะคะขอเชิญนางสาววรัญชยาพงษ์หิรันนะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชระโพธิสรขอเชิญค่ะ
มารับของด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ
และลำดับต่อไปนะคะขอเชิญชมนะคะชุดการแสดงนะคะระบำศิลป์ และลำดับต่อไปนะคะขอเชิญคณาจารย์คณะบริหารธุรกิจทุกท่านนะคะนักศึกษาผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านค่ะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญค่ะนักศึกษาค่ะ เชิญค่ะ
ต้องยืนบนบนม้าหิน
แอมม้าหินแอมข้างบนร้อนแล้วข้างบนร้อน ยังไม่ได้สอง โทษโทษ เอากล้องแอมก่อนเร็วๆ ตรงนี้นะคะ สามสองหนึ่ง หนึ่งรูปนะคะสามสองหนึ่ง ไปเรื่องไหมแอม อาจารย์ที่สอง กล้องไหนคะ
และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะ ชมการแสดงระบำศรีชัยสิงห์นะคะ โดยนางสาวอรนุชทองเขียวนะคะ นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจค่ะ
คนหนึ่งขวาขอ ซ้ายขอศาสตร์หิน ศาสตร์หินไปซื้อถ้าไม่มีอ่ะอาจารย์ทำไม่ได้ มีใช่ปะ มีขับรถไปบ้างเลย ขับรถไปเอาศาสตร์หินกับตัง รีบหน่อยนะเขาจะรีบตัง เอาโทรศัพท์ บักบักม่วงออกมาด้วย อาจารย์ขอเร็วๆเลยอ่ะ เอาตังค์หยุดตังค์ไม่ได้ มันเป็นไม้ เอาแต่สาม เร็วๆเลยอ่ะ แอม แอม บอกให้แอมดูหน้าซองด้วย บ้านใครใกล้กว่า อาจารย์
บ้านแกอยู่ตรงไหน บ้านปาล์ม
ปาล์ม
หรือว่าจะพามาด้วยกันก็ได้
ไม่ได้บังคับแต่คุณต้องมา
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงด้วยครับผม และลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานคณาจารย์และผู้เข้าร่วมโครงการ ทุกท่านให้เกียรติเดินเยี่ยมชมการออกบูธโดยนักศึกษาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ท่านประธานเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญเยี่ยมชมก่อนนะคะ
นะครับสามสองเก้าแปดนะครับช่วยกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวสอน
นิสสันนะครับสามสองเก้าแปดครับ
บูธแรกนะคะจะเป็นของขนมจีนสี่ภาคนะคะ ต่อไปบูธต่อไปนะคะ
เป็นน้ำสมุนไพรนะครับ และมี ลอดช่อง บัวลอยไข่หวาน
เรียนรู้ได้นะคะสอน
และมีเต้าเจี้ยวหลนด้วยนะ
อาจารย์ถ้าอาจารย์บอกว่าผักลึกๆนะคะ จะได้อร่อย อ่ะค่ะ
ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่มีคูปองนะคะ สามารถมาลงทะเบียนนะคะ ได้ด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ที่ลานเพลงนี้เลยนะคะ ลงทะเบียนฟรีนะคะ แล้วก็จะได้รับคูปองนะคะแลกอาหารคาวหวานได้เลยนะคะ ส่วนท่านที่มีคูปองนะคะ ที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็สามารถนำคูปองนะคะ มาแลกได้เลยนะคะ
ตอนทำเดี๋ยวสอนเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเร็วเล็ก
นอกจากบูธของอาหารคาวหวานแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะมีบูธของเกี่ยวกับหัตถกรรมฝีมือนะคะ การพับดอกพับใบเตยนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็พวงมะหงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกสอนฟรีนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเชิญเข้าบูธได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ สนใจนะคะสมทบทุนทางการศึกษานะคะก็สามารถนะคะมาที่บูธสอยดาวได้เลยนะคะ
อ่ะ อ่ะน้องอ่ะ ป้าปุกอ่ะ
ไม้จิ้มลูก
ไม้จิ้มฟันใส่ อ่ะโม ดีเดินออกกำลังกายถ้าไม่เดินสิ
ไปถึงไหนแล้ว
น้องนักเรียนจ๋า
จะเอาอะไรอ่ะ
ไปเลือกเอา ไม่รู้ว่าไปเลือกเดี๋ยวของมันจะหมด ขออีกชุดหนึ่งมีสองคนได้ได้
ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์ที่บูธสอยดาวนะครับที่บูธมีการ ร่วมสมทบทุน ที่ไหนครับ
นะคะจะสมทุนทบทุนเพื่อการศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองหินจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านใดสนใจเข้ามาที่บูธสอยดาวได้เลยนะคะสามารถร่วมทำบุญและร่วมกิจกรรมสอยดาวกับเราได้เลยค่ะตอนนี้ของรางวัลออกไปเยอะแล้วนะคะรีบๆมากันหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ทางด้านนี้นะคะจะเป็นซุ้มการ
ช้าๆนิดนึงช้าๆนิดนึง
ใบเตยนะคะเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ
อยากให้อาจารย์ทัศนีสอน
อาจารย์ทัศนี
อาจารย์ทัศนีอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่เรียนรู้ แค่รู้เทคนิคแต่ความละเอียดยังไม่มีนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะครั้งแรกค่ะ
โอเค
บ้านบ้าน
ใบเตยมันจะแก่ไปถ้าถ้าอ่อนกว่านี้เนี่ยค่ะก็
เก้า
อ่าคุณนุ่นมานี่หน่อย เนี่ยค่ะ พอเสร็จนะคะ เสร็จตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะเก็บรอบนะคะ